แนวทางการตลาดตอนนี้นะ แนวทางการตลาดตอนนี้คือเปรียบเสมือนเรามารีวิว เรามารีวิว เรามาบอกต่อ เราคือผู้ใช้แล้วมันดีไม่ดีแล้วเรามาบอกเพื่อน นะคะ นี่คือแนวทางการตลาดณปัจจุบัน มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะ คือเราเอาสินค้ามา แล้วเราก็โพสต์รูปสินค้าแล้วเราก็ขาย นึกออกไหมคะ แต่ณปัจจุบันถ้าเราจะมาเล่นการตลาดณปัจจุบันแล้วเราจะมาเล่นการการขายในปัจจุบันเนี้ยนะคะ เราจะต้อง ใช้สินค้าจริงและอินกับมันจริงๆ แล้วเรามาบอกต่อนะคะ แล้วเราก็จะอินกับมัน และสิ่งสำคัญคือเราต้องเป็น เราต้องรู้จริง รู้จริงในที่นี้คือใช้เองจริงๆ เรียนรู้เองจริงๆ ศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะ แล้วเราสามารถออกมาถ่ายทอดออกมาบอกได้แบบเป็นธรรมชาติ เออ นะคะ แบบนี้แหละ แล้วเราแนะนำเขาได้ เพราะตอนนี้การทำช่อง เราไม่ใช่จะขายอย่างเดียว แต่เราจะต้องทำยังไงให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ และเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าได้